มาตีเราแล้วแพ้กันนะฮะ เริ่มจากคนแรกจากไต้หวันนะฮะ ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกแต่น่ารักมาก มีหูแมวด้วย ตีเมื่อสองชั่วโมงก่อนนะฮะ เราได้ถ้วย สิบห้าคะแนนนะฮะ เขามีมงฮะ เขาปล่อยมงมา มีอาซึกะเหมือนเราซะด้วย แล้วก็มีเสือขาว นะฮะ <coughs> มาดูกันว่าทำไมเขาถึงแพ้เรานะ ทีมเขาจะเหมือนไม่ค่อยมีบัฟนะฮะ ทำให้ไม่ค่อยมี อะไรที่มันต้าน skill หรือต้านพลังโจมตีนะฮะ แล้วเขาก็โดนพัดนะฮะ แล้วเขาก็พัดคืน <coughs> เขากำลังบุกมาแล้ว อัลฟองเซ่ เอริกเรามาต้านทัน โอ้โห สร้างกำแพง อย่างนั้นแหละ เอริกลูกพ่อ กำแพงได้รับ buff ด้วยนะฮะ ดูดิ ได้รับ buff จากถังน้ำมัน โอ้โห กำแพงสามชั้นครับ กำแพงสี่ชั้นครับ ป้องกันการเคลื่อนไหวของศัตรูนะฮะ ไม่ให้เดินเข้ามาได้ แล้วโดนลูกไฟจากทางเรานะฮะ ดูเหมือนเสือขาวเขานั้นก็ค่อยๆตายไปนะฮะ เขาตัดสินใจแช่ผมนะฮะ น้ำแข็งนี่ก็เป็นตัวทำลายอย่างหนึ่งนะฮะ แต่มันใช้ไม่ได้กับเอริกของเรา เพราะเอริกเราอึดมากๆ ทีมเราโต้กลับมาได้ฮะ เฮ้ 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 ฝั่งเขาจนมุมแล้วนะ รู้สึกสงสารคนที่มาตีเรา เป็นผู้หญิงจังเลยนะ เขาอาจจะ เสียใจอยู่ก็ได้นะ ที่เสียคะแนน เสียถ้วย ถึงแม้ว่าเขาจะเลเวลสูงกว่าเราก็เถอะ มาดูคนต่อไปกันดีกว่านะฮะ คนต่อไปนี่เป็นคนไทยนะฮะ ใส่รูปอาซึกะ อาซึกะนี่เป็นตัวโจมตีเดียวที่ผมมีนะฮะ ไอตัวพิฆาต ใช่ เรียกว่าตัวพิฆาตดีกว่า ตัวเก่งของผมฮะ ผมไม่มีเสือขาวละ ผมก็เลยไม่ใช้ เขาปล่อยเสือขาวมาก่อนนะฮะ แล้วก็โดนอาซึกะโจมตี เสือขาวของเขาตั้งตัวไม่ได้ฮะ โดนแต่ skill อาซึกะทำให้นิ่งและก็ตาย เห็นไหมฮะ ระยะขนาดนี้เสือขาวคงโดน skill เอ้า แล้วพัดทำไมวะ ไม่เข้าใจว่า เอ ไอ ฝั่งผมมันจะพัดทำไมทั้งที่ได้เปรียบขนาดนั้น โหปืนใหญ่ เอริกของเรานี่อึดมากเลยนะ อัลฟองเซ่ อัลฟองเซ่สร้างกำแพงนะ โดนแช่แข็งไปอีกแล้วฮะ รู้สึกว่าเขาจะหัวร้อนมากๆเลยนะ ดูจากการใช้ไอเทมของเขาแล้ว แต่เขาก็ยังเหลือโล่นะ ฝั่งเราก็น่าจะเหลือน้ำน้ำแข็งอยู่ เสือขาวของเขาก็โดน skill ของอาซึกะนะฮะ ถ้าระยะนี้แล้วโดนเต็มๆแน่นอน แล้วเขาก็โดนแช่แข็งอ่ะ เพราะเขารู้ว่าน้ำแข็งมันทำลาย มันทำลายเรนเจอร์ได้ ก็เลยใช้โล่ฮะ เอ้า อ้าว แบบนี้เขาน่าจะตัดสินใจออกจากเกมแล้วนะ แบบว่ากดหยุดแล้วก็ออกจากการต่อสู้เลย เพราะเขายอมแพ้ก็คิดว่าคงไม่ชนะ นะฮะ ป้อมมันก็เลยไม่แตก มันก็เลยขึ้นมาชนะแบบนี้นะฮะคนไทยไม่น่าตีคนไทยนะ ทั้งที่รู้ว่าคนไทยเก่งอ่ะ ยังจะตีคนไทยด้วยกันอีกนะคนต่อไปนะฮะ จากญี่ปุ่น เมื่อหกชั่วโมงก่อน โทโมมิ เขาตัดสินใจปล่อยมงออกมา เพราะมงนั้นโคตรจะวิ่งเร็ว แล้วมงก็มายึดพื้นที่ผมฮะ แต่ผมก็กำจัดมงไปได้ ด้วยอสึกะคนนั้นเอง เอื้อ ตายเกลี้ยงเลย เอื้อ เทพผู้พิทักษ์ <laughs> หงายท้องเลย รู้สึกว่าเขาจะโดนดันมาเรื่อยๆแล้วนะ เนี่ยฮะ เขาตั้งตัวไม่ได้แล้ว ชัยชนะก็ต้องเป็นของเรา น่ะ อีกละ เอ ไอ ของเรามันจะพัดไปทำไมวะ ทั้งที่ ทั้งที่มันจะจนมุมแล้ว เขาก็จึงแช่แข็ง โอ้โห ใส่ลูกไฟอย่างดุเดือดนะฮะ แต่เราสร้างกำแพง จะเห็นว่าปลาฉลามเนี่ยมัน มันฝ่ากำแพงมาไม่ได้นะฮะ แบบนี้เนี่ยเขาแพ้แน่นอนนะฮะ โหกองทัพเอริกอัลฟองเซ่นะฮะ ก็แฮปปี้ ปั๊บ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 ก็ไม่มีอะไรแล้ววะอ๋อฮะ เอริกอันฟองเซ่ที่มันอึดเพราะมันเพราะว่ามันมีพลังป้องกันนะฮะ พลังป้องกัน พลังป้องกันกายสามแสนนะฮะ ทำให้มันอึดมากๆเลย แล้วก็พลังชีวิตสิบห้าล้าน ถ้าเกิดมีแต่พลังชีวิตไม่มีพลังป้องกัน เนี่ยฮะ พลังป้องกัน ถ้ามีพลังป้องกันมันก็จะกันพวก skill หรือเวท หรือพลังเวทพลังโจมตีจาก skill นั้นไม่ค่อยอยู่ ทำให้ตายง่ายนะฮะ ผมจึงตัดสินใจเอาเวทก่อนนะฮะ ซึ่งช่วงสุดท้ายผมว่าจะเอาเป็นพลังชีวิตแต่ว่าอยากได้พลังเวทมากกว่า ใครไว้พ่อมึงตาย <laughs> อะไรวะ <laughs> ใครด่า ด่าใครหรือด่า ด่าผมวะ <laughs> เด็กเห่อหมอยก็อย่างนี้แหละฮะ อยู่ดีก็ด่าแบบไม่มีเหตุผล ทหารเรือทหารเอก เอ้ย มูลทหารเอกเนี่ย เลือดจะสามล้านนะฮะ แต่ผมใส่หลบ skill ให้มันนะฮะ อันนี้ก็เลือดจะสามล้านนะ ก็ใส่หลบ skill เช่นกัน คาดว่าถ้าอสึกะ เป็น ultra ถ้าอสึกะเป็น ultra เนี่ย พลังชีวิตจะต้องอึดกว่านี้แน่นอน ถ้าใส่หมวกลาโอ พลังชีวิตก็เป็นล้าน น่าจะสองล้านกว่า แต่ผมใส่บวกให้มันเป็นพลังโจมตีกาย ก็เลยเลือดไม่ถึงล้าน แต่หวังว่าถ้าเป็น ultra เลือดมันจะ อึดกว่านี้เยอะนะ อึดเทียบเท่าไอ้พวกนี้เลย ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน พลังชีวิตไม่ได้เยอะ แต่ใส่หมวกลาโอนี่มันเจ๋งจริง เดี๋ยวผมขอตอบด่าไอเด็กเหี้ยนี่ก่อน <laughs> พ่อมึง ไม่เอานะฮะ ทุกคนไม่ควรทำตามนะฮะ <laughs> อย่า โอเคนะฮะ กิลเรดก็ อยู่กิลคนเดียวนะฮะ ซึ่งมันก็เหงานะ แต่ว่าได้อุปกรณ์เยอะดี ไม่มีใครมาตี ช่วยเลย เนี่ยว่าง ไม่มีดาบจะตี กิลของผมนั้นชื่อว่าเซนนะฮะ ขยับเข้าก็เข้าได้ แต่ไม่รับนะฮะ เลเวลสี่เหรอวะ ไปดูกิลคนอื่นบ้างนะ เขามี เทพผู้พิทักษ์อะไร แต่ผมไม่มีสักตัว สงสัยต้องรออีกนาน